เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยทุกคน สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสุผู้สุคนนะครับผมนะ คลิปนี้ต้อมก็อยู่ที่ชั้น 5 ที่สยามพารากอนนะครับผมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะครับ หลังจากที่เปิดโซนใหม่มาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับผมนะ ก็เห็นได้ว่านะครับผมผลตอบรับดีมากนะครับ โดยเฉพาะพวกร้านอาหารนะครับผมนะ ต่างชาตินั่งเต็มเลยทุกคน โซนฝั่งด้านนั้นนะครับผมนะ ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับผมนะ แต่ละจุดก็มีความสวยงามแตกต่างกันนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กที่เขามาถ่ายรูปกับดอกไม้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมนะ นักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคน เป็นชาวจีนนะครับ นี่ทุกคน เปิดโซนใหม่ฉลองครบรอบ ครบรอบเท่าไหร่นะ ต้อมก็ลืมแล้วทุกคน นี่ ผลตอบรับดีมากนะครับผม บางวันก็มีดนตรีเล่นให้ดูนะครับผมนะ ตรงจุดนั้นนะ นี่ทุกคน สกายวอล์กตรงนี้นะครับ นี่ทุกคน ชั้นนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับผมนะ เยอะนะคาเฟ่ชั้นนี้นะครับ ส่วนชั้นล่างนะครับผมนะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกอาหารต่างชาตินะครับผม เดี๋ยวต้อมก็จะพาทุกคนเดินไปชมนะครับผมนะ โซนอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของต้อมนะครับผมนะ ที่มาอัปเดตอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ หลังจากการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม โอ้โห คนเยอะมากนะครับ นี่ครับผมนะ ก็พากันมาถ่ายรูปนะครับ นี่ทุกคน โซนนี้นี่เป็นโซนถ่ายรูปจริงๆ นะครับผมนะ ถ่ายกับดอกไม้นะครับ ตรงบันไดก็จะมีลูกเล่นต่างๆ นะทุกคน โอ้โห วันนี้เยอะมาก นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะทุกคน นี่ ชาวต่างชาติทุกคน ชาวอินเดีย <laughs> มาตอนกลางคืนนี้สวยนะทุกคน เปิดไฟนะครับ พาทุกคนเราเดินไปโซนอาหารนะครับผมนะ ต่างชาติเยอะมากทุกคน ขึ้นมากินอาหารบนชั้น 5 นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับผมนะ บางวันก็จะมีการเล่นดนตรีนะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ทุกคน <laughs> นี่นะครับผมนะนี่ มีดนตรีเล่นให้ฟังด้วยนะครับผมเนี่ย ร้านข้างๆก็จะเป็นร้านที่ จิบไวน์เย็นๆนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ ช่วงนี้คนเยอะมากทุกคน นี่ นี่ครับเป็นร้านอาหาร ญี่ปุ่นนะครับผม นี่ เขาปล่อยควันอะไรทุกคน <laughs> ควันเยอะมาก วันนี้น่าจะมี การแข่ง PUBG นะครับผม ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ นี่ โอ้โห
อะไรนะมาหาอะไรกินหรือว่ามาเที่ยว
นี่ครับผมส่วนมากก็จะถ่ายตรงบันไดนี้นะครับ นี่ ถ่ายกับรูปโลกนะทุกคน ตรงนี้นะครับผมการออกแบบ นะครับก็จะเป็นร้านอาหาร สไตล์แบบต่างชาตินะทุกคนนี่ เป็นของจีนเป็นของฝรั่งนะทุกคนนะอาหาร นี่ครับ ตรงนี้นะ นี่ร้านนี้ก็ ฝรั่งเยอะทุกคนนี่ต่อคิวกันนะครับผม ร้านนี้ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมนั่งกินเส้นนะครับผมนะ นี่ครับ จิบไวน์เย็นๆนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะการตกแต่งร้านทุกคน นี่ตรงนี้นี่คนเยอะทุกคนตรงนี้ทางขึ้น ที่มีเขาเรียกอะไรทุกคนวัชพืชใช่ไหมนี่ครับ เยอะมากจุดนี้ สวยนะครับผมนะนี่ครับ สมกับเป็นโลกอนาคตจริงๆนะครับผมเดี๋ยวต้อมก็จะขึ้นไปนะ เมื่อกี้ต้อมก็เดินลงมานะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป โอ้โห สวยนะครับผมนะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยทุกคน ตรงนี้คนเยอะมาก โอ้โห ทุกคน กระแสนี้ กับสวนนะ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คก็ พอๆกันนะทุกคนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นอยู่ชั้น 5 นะครับผม ชั้น 5 แล้วก็ไม่มีสวนลอยฟ้านะ แต่ว่าคนนิยมมานะครับผม นี่ทุกคน อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับผมล่าสุดของวันนี้นะครับ วันหยุดของหลายๆคนนะครับผมนะ หลายคนก็มาเที่ยวกันนะครับผมมาถ่ายรูป ที่โซนเปิดใหม่นะครับผมนะ นวัตกรรมแห่งอนาคตทุกคนเมืองแห่งอนาคตนั่นเองทุกคน นี่โอ้โห ตรงนี้เยอะนะครับผมนะนี่ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับผม วันนี้น่าจะมีงานนะทุกคนนะ ว่าแล้ว คาเฟ่ โอ้โห นี่ครับผม น่าจะมี เป็นงานนะครับผมนะ เป็นงานน่าจะเป็นงานแข่ง PUBG นะครับผมนี่ น่าจะเป็นงานแข่ง PUBG นะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบินด้วยทุกคน นี่นะครับ คนเยอะนะครับผมนะงานนี้นะวัยรุ่นเยอะ นี่ รางวัลมีรางวัลด้วยทุกคน มีของแจกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางเข้างานนะครับผม ก็จะมีของแจกด้วยนะครับผมนะเป็น ใบพัดนะครับ นี่ทุกคน ภายในงานนะครับ เครื่องบิน ที่ชั้น 5ที่สยามพารากอนนะครับผม นี่ทุกคน
โอ้โหใช่แล้วเรียกได้ว่าเป็นนักแข่ง PUBG โอ้โหอันดับต้นๆในโลก
นี่ทุกคน มีแข่ง PUBG ด้วยนะครับเห็นไหมทุกคน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ
ถูกต้องและ
เป็นทางเข้านะครับผม
เลือกผู้โชคดี วันนี้ได้มาเจอกับพี่นักแข่ง
ภายในงานทุกคน
พี่อยากได้ไหมหยิบได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ทุกคน เป็นงาน PUBG นะทุกคน ป๊าด ทุกคนได้ร้อยกระเป๋าด้วยนะครับ นี่ โอ้โห รถสวยมาก นี่ภายในงานเขาจัดดีนะทุกคน โอ้ มีหม้อกระทะด้วยนะครับ พี่น้อง ในการจัดงานนะครับผม มีของแจกด้วยนะครับ ใครที่จะมางานนะทุกคน ตอนนี้ต้อมได้กระเป๋าด้วยนะครับ นี่ทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปถึงไหนได้นะ นี่ทุกคน ว้าว คนเยอะนะทุกคน แฟนเกม Free Fire นะครับ ว้าว ทุกคน มีจอใหญ่ด้วยนะครับ จอเป็นจอ น่าจะเป็นจอการชมการแข่งหรือเปล่าทุกคน นี่ครับผม เป็นบรรยากาศอยู่ที่ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับ นี่ทุกคน สุดยอดนะครับผมนะ ในการจัดงานนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับผม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ